สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เซลโน้ตนะครับมาส่งมอบรถลูกค้าหนึ่งท่านอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้อยู่กับลูกค้าด้วยนะครับสำหรับ ตู้ซิ่งของเรานะครับ อ่ะสวัสดีครับชื่อเสียงเรียงนามมาจากไหนแนะนำให้แฟนเพจรู้จักหน่อยเราชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อปอนครับ
ชื่อปอนเนาะวันนี้มาออกรถที่อึ้งวันไต่พระราม2เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครับ โอ้โหออกง่ายจริงครับพี่
ออกง่ายเนาะดีใจไหมอันนี้คันแรกของเราเลยป่ะครับ
ใช่ดีใจ ใช่ครับ
คันแรกเราเลือกเป็น
ตื่นเต้นด้วย
spacecab
ใช่ครับ
พร้อมตู้อลูมิเนียม
พร้อมล้อด้วย
พร้อมล้อด้วยจัดแต่งแต่ทรงโปรโมชั่นเราใช้เงินไปเท่าไหร่
ครบ ครบเลยพี่9,000
9,900
ใช่ครับ 9,900
เนาะไม่รวมในส่วนของตัวมัดจำป้ายแดงยังไงเราก็ได้คืนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับมัดจำป้ายแดง 3,000 บาทยังไงได้คืน 9,900 บาท
ออก
จบ
จบด้วยครับออกง่ายด้วย
ก็ในส่วนของไฟแนนซ์เป็นไง
เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยครับ
ดีโอเคเลยเนาะ
ง่ายเลย ใช่
ทีแรกคิดว่าจะไม่ผ่านใช่ไหม
ใช่
เป็นไงเจอดัน ดูเคสเนาะ
ใช่ครับพี่
นะครับก็ดีใจมากๆนะครับสำหรับคันนี้เป็น spacecab
ครับ
เครื่อง 1.9 สีบรอนซ์เงินตู้เราเลือกใช้มาเป็น
2 เมตร
2 เมตร
ใช่
ได้ตามตรงตามสเปคเลย
ใช่
นะฝากรีวิวให้แฟนเพจหน่อยเผื่อจะมีใครมาซื้อรถกับพี่โน้ต
ถ้าใครสนใจออกรถนะครับแนะนำมากับ ออกกับพี่โน้ตได้เลยครับออกง่ายจริงครับ
บริการเป็นไงครับบริการ
บริการดีมากครับ จริงครับถามปุ๊บตอบปั๊บเลยครับในไลน์
<laughs>
อันนี้เรื่องจริง
โอ เรื่องนี้เนาะโอเคไงขอบคุณ
ใช่ครับ ไม่มีรอเลยครับตอบปุ๊บเลย
คุณปอนมากๆเนาะ
ใช่
นะสำหรับรีวิวเผื่อลูกค้าแฟนเพจสนใจทักเข้ามาขออนุญาตพาแฟนเพจชมรถหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่เชิญครับ
อ่ะมาเลยนะครับตัวนี้เป็น spacecab เกรด
เอาออกก่อน
SDA สีบรอนซ์เงินนะครับ ล้อแม็กนะครับเป็นตัว SSR นะครับสีเทากันทั้งหน้าหลังเลยนะครับสเต็ปยาง 245/45 นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น 275/40 นะครับ
เหี้ยตื่นเต้นในสปากสั่นเลยอ่ะ
ตู้อลูมิเนียมแบบนี้ นะครับ
เขาต้องบีบ
เลือกขนาดได้อย่างที่บอกนะครับคันนี้เลือกเป็น2
เราใช้ด้วยใช่ไหม
เมตรนะครับสนใจโปรโมชั่นนะครับ
ไม่คันหน้าเขา
ออกรถเพียง
คนอื่นเขามานี่ก็เอามอเตอร์ไซค์มาเลย
9,900 บาท วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ